เมืองพัทยาปฏิบัติการเชิงรุก ออกหน่วยตรวจสารคัดหลั่งหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 นายมาโนช หนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยสำหรับประชาชนที่ออกมาสุ่มตรวจสารคัดหลั่งจำนวน 283 ราย พบมีผู้ติดเชื้อ 2 ราย เจ้าหน้าที่จึงได้แยกตัวออกมาพร้อมกับทำประวัติ แนะนำการปฏิบัติตนระหว่างนี้ โดยเข้าสู่ระบบสาธารณสุข เพื่อสอบถามติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง เมืองพัทยาจะปฏิบัติการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องในทุกชุมชน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19
นั้นนะครับจะยึกยักไปอย่างนี้วันที่2แล้วนะครับ ทุกคนนะครับเตรียมบัตรประชาชน ปากกาลายส่วนตัวนั่นแหละครับเว้นระยะห่างนะครับพอหลุดไปจากเก้าอี้ก็ทำเป็น นาทีนะครับเพื่อรอผลตรวจจากท่านนะครับเมื่อ20 นาทีแล้วไปบ้านวันนะครับ แต่ถ้าท่าน2 ขีดท่านได้รับเกียรตินะครับ VIP นะครับเงยหน้านะครับเงยหน้ากั้นลมหายใจนะครับ
หน้ากากอนามัยเลย แล้วก็ไม่ยืนใกล้กันนะคะ ไม่ขยับเก้าอี้มาด้วยนะคะ เก้าอี้หมอวาง
ลุกตามคนข้างหน้าเลยครับนั่งเลยครับ
โอค่ะ คุณชัชวาลปัญโยค่ะ คืนเอกสารค่ะ กลับบ้านได้เลยนะคะ เอาไปทำไมจ๊ะ